วันนี้ได้กลับมาบ้านนะครับ ที่ปากธงชัย ก็ไม่ได้มาสองเดือนแล้วนะครับ หญ้าขึ้นเต็มถนนเลยครับ ไม่มีใครดูนะครับ สร้างเอาไว้แล้วก็ ด้วยเหตุจำเป็นก็ไปอยู่ในเมืองกันหมดนะครับ นี่คือบ้านนะครับ บ้าน เป็นบ้านเก่านะครับ บ้านเก่าของของแม่ แล้วก็มาต่อเติมคุณครูอรวรรณก็ดำเนินการ ต่อเติม ก็หมดไปหลายตังค์อยู่นะครับ ยุ้งข้าว นี่เป็นโรงจอดรถจริงๆแล้ว เป็นที่เก็บ มอเตอร์ไซค์ซาเล้งนะครับ แล้วก็ เป็นครัวไฟนะครับ เป็นด้านนอกนะครับ ตัวบ้านก็ ไม่มีใครอยู่ครับ ฝุ่นเต็มเลย นะครับ มาเจอ คันนี้ครับ คันนี้เป็น Suzuki Kitan นะครับ Suzuki Kitan เป็นรถที่ คุณยาย แม่ครูละวันซื้อให้นะครับ ในตอนที่ไปบรรจุครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ ที่ กันทราลมนะครับ ดูดูสมรรถนะนะครับ อันนี้รถ ยี่สิบสอง ปีแล้วนะครับ นี่ครับ สตาร์ทมือรุ่นแรกนะครับนี่ ใช้ได้นะครับ เปลี่ยนแค่แบตเตอรี่อย่างเดียวนะครับ เป็นเป็นสตาร์ทมือ เป็น Suzuki Kitan นะครับตัวนี้ แต่ว่าระบบไฟพลาสติกพลาสติกไปหมดแล้วนะครับ ต้องใช้สวิตช์เปิดไฟตรงนี้นะครับ ส่วนด้านนี้ ไฟเลี้ยวใช้ไม่ได้แล้วนะครับใช้ไม่ได้แล้ว แต่ยังดังอยู่ เปิดสูงต่ำยังได้อยู่นะครับ ก็ ถือว่าคุณภาพดีอยู่นะครับ สำหรับรถ ยี่สิบสอง ปี เจ้าของนะครับ เจ้าของ เจ้าของรถอยู่ตรงนู้น กำลังปัดกวาดเช็ดถู ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย เก็บของเข้าบ้านนะครับ เพิ่งเพิ่งมาวันแรก ก็แค่นี้ครับ